วันนี้แฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับ ไปเริ่มที่รายการมวยดีวิถีไทยนะครับทางช่อง เก้า ตอนบ่ายสามนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับบ้านมงคลพักยกทีเฮดนะครับวันนี้เจอกับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับก็ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเจ้า ปานมงคลนะครับขอไปปานมงคลเนี่ยมวยจากเชียงใหม่นะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ก็เป็นขึ้นมวยจังหวะฝีมือนะครับผลงานปานมงคลก็มีชนะเจ้าเพชรชัยสนนะครับชนะเพชรศิลาและก็ไปชนะเจ้า โยนันดะนะครับขณะที่ราชศักดิ์นะครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าเก้านี่มวยจากลำปางนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเฮียตินะครับทีเด็ดเก้าเก้านะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสาม ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับประเภทมวยเข่าครับเข่าในลุ้นไปปลายนะครับผลงานก็มีแพ้น็อกยกที่สี่เจ้าบินนะครับแพ้ซูเปอร์บอลและก็ไปชนะเจ้าประตักเอกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ราชศักดิ์นะครับราชศักดิ์ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับส่วนคู่ที่สองนะครับเตียวหุยหน่วยเก้าสามนะครับหรือว่าคมกิจเกียรติบุรินทร์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าโคจสารผู้พันม่วงนะครับก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเตียวหุยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับมวยจากบุรีรัมย์ ซ้อมวอวังพรมนะครับประเภทมวยฝีมือดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมน่าเสือดูดีกว่านะผลงานก็มีแพ้สมบัตินะครับชนะน็อกยกที่สองเจ้ากล้องทัพยานะครับและก็ไปชนะน็อกยกที่สามเจ้ามะเฟืองนะครับขณะที่คู่ชกครับโคจสารพุ่มพันม่วงนะครับหรือว่าเจ้า <coughs> ก้องชายแดนทอพานสี่สิบเก้าเดิมนะครับนักชกจากจังหวัดตากนะเมียนมาก็ซ้อมที่ศูนย์กีฬาจังหวัด แพร่นะครับเป็นมวยรุ่นพี่นะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับผลงานก็มีชนะนอกยกที่สี่เจ้าราชมงคลนะครับชนะพยัคฆ์โด่งนะครับและก็ชนะลมหนาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เตียวหุยนะครับอย่างที่บอกสดกว่าหนุ่มกว่าบรรยากาศสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สามนะครับ <coughs> เหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับวันนี้เจอกับสกลพัฒน์ชวดบางแสนนะครับหรือว่าเจ้าโชควิทยาพุ่มพันธ์ม่วงนะครับเจ้าเหนือธรณีต่อน้ำหนักที่หนึ่งปอนด์นะครับชกหนึ่งร้อยสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบสามนะครับเหนือธรณีมวยจากกาฬสินธุ์นะครับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือดีครับและที่สำคัญคู่นี้เคยเจอกันมาเป็นเหนือธรณีที่เคยชนะมานะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดด้วยผลงานมีแพ้น็อกยกที่หนึ่งบรรลือฤทธิ์นะครับแพ้น็อกยกที่สามขุนศึกเล็กและก็ไปชนะบรรลือฤทธิ์นะครับนี่คือผลงานสามไฟต์ของเจ้าเหนือธรณีขณะที่สกลพัฒน์นะครับ สกลพัฒน์มา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า นะครับขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง มวยจากโคราชนะครับ <coughs> ซ้อมชลบุรีอาร์ตมีเดียนะครับก็เป็นมวยซ้ายเตะหนักต่อยแรงนะครับผลงานมีชนะน็อกยกที่สามมะเฟืองนะครับชนะโรเบิร์ตนะครับแล้วก็ไปแพ้เจ้าสแกงามคู่นี้ยังชอบจังหวะฝีมือของเจ้าเหนือธรณีนะครับชอบตีนซ้ายแล้วก็ ซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดด้วยบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับส่วนคู่เอกครับนนทชัยจิตเมืองนนท์ เจอกับเฮอดำ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะครับนักชกจากตุรกีตัวนี้อาวุธหนักมากนนทชัยนะครับมวยจากชุมพรนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้เวทใหญ่เลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รณชัยมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่ง นะครับขาดไป ศูนย์จุดเก้า มวยขวาฝีมือดีครับวงในมีลูกยัดไส้นะครับผลงานก็มี แพ้นอกยกที่สองวิกเตอร์นะครับแพ้ลาฟี่และก็ไปแพ้เฮอดำคู่นี้เคยเจอกันมาเฮอดำเคยชนะมาขณะที่เฮอดำละไมมวยไทยนี่เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดหก ก็ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับประเภทมวยครบเครื่องเลยนะครับนอกได้ในดีมวยต่างชาติก็จริงนะแต่ว่าอาวุธครบเลยและที่สำคัญเนี่ยหนักแรงด้วยผลงานมีชนะเจ้าเพชรธงชัยนะครับชนะน็อกยกที่สองอเล็กและก็ชนะอเล็กนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าเฮอดำนะครับอาวุธหนักจริงๆชอบไปที่เฮอดำ เฮอดำ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะครับเคยชนะมาวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับสี่คู่รายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ มาต่ออีกหนึ่งรายการช่วงเย็นนะครับรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดนะครับก็ เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดนะครับตอน ห้าโมงครึ่งก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับคู่ที่หนึ่งครับนำเจริญบูรณามวยไทยนะครับเจอกับเจ้ากฤษดาแดงรถดีนะครับก็ชกหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับนำเจริญนี่ประเภทมวยเตี้ยสั้นนะครับยี่ห้อบูรณามวยไทยเดินหน้าท้าชนนะครับผลงานก็มีชนะก้องมีชัยนะครับขณะที่กฤษดาเนี่ยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ลดไป ศูนย์จุดแปด นะครับมวยจากหนองบัวลำพูมวยเข่านะครับผลงานมีชนะเจ้าซูเปอร์บอลและก็ไปแพ้เจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับคู่นี้ชอบนำเจริญนะครับได้ลุ้นได้เสียวตลอดเดินบทเดินอัดนะครับส่วนคู่ที่สองครับโชคชัยชาญสมงคลการช่างนะครับวันนี้เจอกับเจ้าจิตจาดพิษณุราชันนะครับโชคชัยชาญเจอกับจิตจาดโชคชัยชาญต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับ ชก <coughs> หนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โชคชัยชาญเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบจุดหนึ่ง นะครับก็ ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง มวยจากกาฬสินธุ์นะครับซ้อมแจ็คกี้ยิมนะครับที่สกลนครอายุ สิบสี่ ปีเท่านั้นนะครับชกมวยมาประมาณ ห้าสิบ ไฟต์ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธหลากหลายนะครับผลงานก็มีชนะเพชรลุ่งโลดนะครับเสมอจิตจาดและก็ไปแพ้เจ้าโล่ทองขณะที่จิตจาดนี่มวยจากพิษณุโลกนะครับรุ่นพี่นะครับอายุ สิบแปด ปี ก็ผลงานนะครับผลงานของเจ้าจิตจานี่ก็เป็นเพชรมวยเข่านะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่สี่สิงห์ลำพองนะครับเสมอโชคชัยชาญนะครับและก็ชนะน็อกยกที่สามเจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่จิตจาดนะครับวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์น่าจะมีผลนะครับเคยเสมอกันมาวันนี้จิตจาดได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับส่วนคู่ที่สามครับฟายักษ์ลาวัยมวยไทยเจอกับเจ้าโอท็อป ไวท็อปนะครับไวท็อปสิทธิ์ผู้กองสาวนะครับไวท็อปสิทธิ์ผู้กองสาวฟายักษ์มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดเจ็ด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสาม คู่นี้ชก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับผลงานฟายักษ์นี่ก็มีชนะทองสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับและก็แพ้ทองขณะที่ไวท็อปเนี่ยเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า ลดไป สองจุดห้า นะครับประเภทมวยฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าลดเยอะไปหน่อยคู่นี้ชอบที่ฟายักษ์นะครับฟายักษ์ลาวัยมวยไทยส่วนคู่ที่สี่ครับหนึ่งเอราวัณนะครับหรือว่าหนึ่งแสนวอเสียนสิรินะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรน้องโฟนสิทธิ์เจนุ้ยนะครับก็ชกกันหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเจ้าหนึ่งเนี่ยมาแทนเจ้าเจริญยศนะครับมวยจากปัตตานีนะครับซ้อมเอราวัณ อยู่กับทีมงานปาลีเอราวัณนะครับที่ยะลา อายุ สิบเก้า ปีนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับผลงานก็มีชนะน็อกยกที่สองเจ้าเพชรน้องฟาร์มนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะยอดทรงชัยและก็ชนะน็อกเข่าดงครับก็สามไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยและที่สำคัญเนี่ยเป็นการชนะน็อกผู้ชกทั้งสามไฟเลยนะครับขณะที่เพชรน้องโฟนนะครับมวยจากสุรินทร์ซ้อมนออนุวัฒน์ยิมนะครับอยู่กับทีมงานเสียยะเมืองชนนะครับที่ชลบุรีเป็นมวยซ้ายฝีมือดีนะครับผลงานก็มีชนะยอดศิลปะนะครับแพ้ยอดศิลปะนะครับและก็ชนะยอดธงไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่หนึ่งเอราวัณนะครับสดเหลือเกินครับสามไฟหลังชนะรวดและก็ชนะน็อกด้วยส่วนคู่เอกนะครับคู่เอกเป็นการเจอกันของเจ้าเพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับโอ้ตัวนี้มาแรงมากช่วงหลังเนี่ยเจอกับเจริญยศบุรณามวยไทยนะครับเพชรธรรมราชเจอกับเจริญยศนะครับชกหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเพชรธรรมราชมา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ลดไป หนึ่งจุดเจ็ด นะครับมวยจากนครศรีธรรมราชก็เป็นมวยขวาฝีมือดีนะครับผลงานไฟล่าสุดนี้ก็มีชนะน็อกยกที่สองแฟนฉันนะครับก่อนหน้านี้ก็ชนะเสือบุกและก็ไปแพ้น็อกยกที่หนึ่งเก่งสยามนะครับ ขณะที่เจริญยศบุรณามวยไทยไม่ช้ามา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยจากจังหวัดตากก็ประเภทมวยขวาพันดุนะครับเตะหนักต่อยแรง ยี่ห้อบุรณามวยไทยนะครับแต่ว่าช่วงหลังนี้ผลงานไม่ค่อยดีเลยก็มีแพ้เจ้าโนบิตะนะครับสองครั้งเลยและก็ไปชนะเพชรปัญชานะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรธรรมราชนะครับดูรูปร่างดูดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรธรรมราชพิทักษ์ทางหลวงนะครับนี่คือมวยชอบห้าคู่ของผมวันนี้นะครับศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดที่เวทีอตกสามนะครับ เจ เค สิบแปด ถ่ายทอดสดนะครับตอนห้าโมง ห้าโมงครึ่งนะครับห้าโมงครึ่งจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ